เมื่อหนุ่มกลับบ้านก็พบว่าบ้านทุ่งดินกันดารเปลี่ยนไป เพราะใครๆรู้จักใช้สารปรับสภาพดินด้วยโอทูฟลาโวกาสารอินทรีย์ที่สกัดเข้มข้นเปลี่ยนสภาพดินให้มีค่าความเป็นกลางช่วยให้ปลูกพืชได้งามทั้งพืชสวนพืชไร่และช่วยย่อยสลายฟางข้าวรวมถึงเมล็ดวัชพืชที่อยู่ในดิน
ถ้าหนุ่มอยากรู้ว่าบ้านทุ่งดินกันดารเปลี่ยนเป็นบ้านทุ่งดินดำได้ยังไง ลองเอาโอทูฟราวก้าไปใช้ดูสิจ๊ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ดิฉันปภาวรินทร์แดงรอดพาท่านผู้ชมเข้ามาสู่ไร่อ้อยนะคะ แสงงาม เพราะว่าเป็นไร่ของคุณจันหอมแสงงามนะคะ
ค่ะ
ต้องเรียกว่าไร่อ้อยแสงงามถูกไหม
ค่ะค่ะถูกค่ะ
นะคะ ท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะนันได้พาท่านผู้ชมเนี่ยมายืนอยู่ในพื้นที่อำเภอบัวใหญ่นะคะ ตำบล
ตำบลขุนทอง
ขุนทองนะคะ แล้วพื้นที่ตรงนี้คือบ้านศกงูเหลือมนะท่านผู้ชมคะตรงนี้เนี่ยเป็นไร่อ้อยที่เราได้ติดตามกันมาตั้งแต่ต้น
บ้านสูงงูเหลือม
เพราะว่าคุณจันหอมแสงงามนะที่ยืนอยู่ข้างแนนเนี่ยนะคะ ได้ใช้ผลิตภัณฑ์โอทูมาตั้งแต่ต้นแล้วนะคะ วันนี้ก็ต้องกล่าวสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อย่างเป็นทางการนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในรอบหลาย ๆ ปีที่เราได้เข้ามาดูแลได้เข้ามาเยี่ยมชมแปลงอ้อยตรงนี้เนี่ยนะคะ ปีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วคะเนี่ยอ้อยตรงนี้
ต่อสี่แล้วค่ะ
อ้อยตอสี่ก็คือปีสี่ถูกไหมคะเพราะอ้อย
ค่ะ ปีสี่ค่ะ
หนึ่งตอนะคะตอแรกก็คือปีแรกนะคะ
ค่ะ
อ้อยปีสี่ อ้อยตอสี่เนี่ยก็คือปกติแล้วเขาจะปลูกแล้วก็ตัดกันกี่ครั้งคะ กี่ตอ
ต่อละ แล้วแต่คนที่เขาบำรุงเอาได้นะคะ
ค่ะบำรุงได้ก็ตัดไปเรื่อยๆค่ะ
ได้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
แล้วของพี่จันหอมนี่เคยปลูกเนี่ยตัดได้สูงสุดกี่ตอคะ
เพิ่งเริ่มปลูกแต่ก็ถ้าดีอย่างนี้ก็จะเอาไว้ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
อ๋อ ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะท่านผู้ชมคะที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะ ด้านนี้นะคะ เป็นอ้อยของพี่จันหอมเองนะคะ ที่ใช้ผลิตภัณฑ์โอทูมาตั้งแต่ปีแรก
ๆค่ะ
ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะ
ตอนแรกเลย
มาปีนี้ปีที่สี่เป็นแฟนที่เหนียวแน่นจริงๆนะ
ค่ะ ค่ะ
ฮะ มันดียังไงอะคะใช้แล้วเนี่ย ปีที่สี่อะปีที่สี่พูดถึงปัญหามันก่อน อ้อยปีสี่เนี่ยเพราะข้างนี้ก็เป็นอ้อยปีสี่เหมือนกันปัญหาของอ้อยปีสี่มันคืออะไร
ค่ะ ปัญหาของเขาก็บอกว่า อ้อยของเขานี่เขาไม่บำรุงเหมือนกับของเราเนาะ
ก็คือการบำรุง
การบำรุงมันอยู่ที่การบำรุง
บำรุงยังไงคะอ้อยปีสี่ต้องใส่ปุ๋ยเยอะไหม
ก็ธรรมดาแต่เราจะมาเน้นตรงที่ว่าเราเอาโอทู ของเรามาฉีดบำรุง
ค่ะ
ปีนี้มันแรงด้วยเนาะแต่เราก็มีตัวช่วยคือโอทูพาวเวอเจนฟาวนินฟาวก้านี่แหละโอทูพรีเมียมจ้าเอามาตัวแรก
ก็คือเราใช้ตั้งแต่แรก นะคะพอมาปีนี้เนี่ยนะคะพอเราเริ่มใช้กันมาแล้ว การใส่ปุ๋ยการให้ปุ๋ยเนี่ยก็คือปกติถ้าเขาไม่ได้ใช้เลยอย่างเงี้ยเขาต้องใส่ปุ๋ยเยอะไหม
ใช้เยอะถ้าไม่ใช้เยอะ
ต่อหนึ่งไร่
อ้อยก็ไม่ขึ้น
ค่ะต่อหนึ่งไร่เขาใช้ไปสิกี่กระสอบ
ไร่ละสอบ
ไร่ละหนึ่งกระสอบ
จ้ะ
ใส่กี่ครั้ง
เขาก็ใส่ 2 ครั้ง
ก็ ไร่ละ2กระสอบ
ไม่เขาคิดภาพรวมไงแบบว่าตีเฉลี่ยว่า
ก็คือไร่ละกระสอบ
โดน ไร่ละกระสอบไปเลย
อันนี้หมายถึงว่าดูแลบ้างไม่ดูแลแต่ถ้าเป็นคนที่ดูแลดีจริงๆเนี่ยนะคะบางพื้นที่นี่ใส่กันถึง2กระสอบ3กระสอบเพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าอ้อยเขาไม่โตไม่สวยไม่เจริญเติบโต
อ่า อ่า แล้วอ้อยแล้วปุ๋ยที่มาใส่อ้อยนี่มันแพงไหมคะกระส
แพง
อบ
กระสอบหนึ่งก็ประมาณ800 กว่าบาทหรือ900 กว่าบาทนี่แหละ
อืม ค่ะ
บางทีเขาใส่แล้วบางทีอ้อยเขาไม่ขึ้นเขาก็มาใส่อีก
ค่ะ
แต่ของเรานี่เราจะไปเน้นตรงที่อาหารเสริมของเรา
เรา อาหารเสริมโอทูฉีดเข้าไป
ใช่ใช่
นะคะเราเนี่ยค่ะอ้อยของพี่จันหอมที่ดูแลตรงเนี้ยกี่ไร่นะ
แถวนี้ประมาณ3 ไร่ครึ่ง
ของพี่จันหอมเอง อ๋อทำ3 ไร่ครึ่งนะคะ
แต่แปลงนี้นะแต่มีอยู่ที่อื่นตรงนู้นก็มี
อืม
5 ไร่อยู่ฝั่งนู้น
ค่ะสรุปแล้วรวมๆแล้วทำไปกี่ไร่ทั้งหมด
ทั้งหมด ปีอยู่ฝั่งนู้นก็5 ไร่อยู่นี้ก็5 7 8 8 ไร่ครึ่งเนาะ
ค่ะ
8 ไร่ครึ่ง
ค่ะ8 ไร่ครึ่งเนาะ
จ้ะ
เอาเฉพาะพื้นที่ตรงนี้นะคะเวลาเราตัดเนี่ยมันตัดพร้อมๆกันหมดเลยไหม
จ้ะ ตัดพร้อมกันเลย
ตัดพร้อมกันหมดนะคะ
จ้ะ
ปีแรก ปีแรกนะอ้อยตอแรกเนี่ยส่วนมากเขาบอกว่าตอนไหนที่มันได้เยอะที่สุด
เขาบอกว่าตอนแรกยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะตอนสองเขาบอกว่า
อ่า ค่ะ
หน่อมันจะเยอะ
อ่า
ต้นลำต้นมันจะเยอะกว่า
ค่ะ
ตอนแรกมันจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่น้ำหนักมันดีเขาบอกแต่ลำต้นมันตอสองตอสามนี่ลำต้นมัน
ค่ะ ค่ะ มันจะเล็กลง
ต้นมันเยอะ แต่ถ้าเราบำรุงได้ น้ำหนักลำต้นเยอะน้ำหนัก เราก็ต้องบำรุงเอามันก็ได้เยอะเหมือนกัน
ค่ะ อ่ะ
แล้วก็ได้เหมือนกัน
ฉะนั้นเนี่ยตอนแรกใช้ O2 นะคะใช้ O2 บำรุงใช้ O2 ดูแลเนี่ยนะคะ ได้ไปกี่ตันครั้งแรกเลย
ตอนแรก
3 ไร่เนี่ย
ครั้งแรกนะ
ค่ะ
ฝั่งนี้3 ไร่ และตอนนั้นเราก็เอาแบ่งพันไปด้วยเนาะ
อ๋อแบ่งพันเอางี้ดีกว่าเพราะตอนแรกมันอาจจะนานแล้วสัก 3 ปีมาแล้วนะคะเอา
จ้า จ้า
รอบที่ตัดไปก่อนที่จะเป็นตอ4แล้วตอ3ได้ไปกี่ตัน
ตอน 3 ปีที่แล้วเนาะ
ค่ะ
ได้62 ตัน
3 ไร่
จ้า3 ไร่ครึ่งเนี่ย
3 ไร่ครึ่งเนี่ยนะคะ
จ้าได้ 62
ก็ตกไร่ละ 20 ตันสิ
จ้า
ถูกไหมคะ
จ้า ก็3 ไร่ครึ่งเนาะ
ดีไหม
ก็ดี ก็ถึงบอกว่านี่แหละ
<laughs>
เวลาเพื่อนเขามาตัดเขายังบอกว่าอ้าวทำไม อ้อยโอทูไม่เหมือนอ้อยคนอื่นเขาบอกว่าทำไมไม่เหมือนมันหนักเขาบอก เขาเหนื่อย <laughs> ก็เลยบอกว่าถ้าอยากจะได้ก็เอาโอทูไปใช้ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวตัดอ้อยก่อนเดี๋ยวจะทดลองไปใช้สักแปลงสักถังหนึ่งเขาบอก
ค่ะตอนนี้ก็เริ่มใช้ตอนนี้ก็เริ่มตัดกันแล้วใช่ไหมคะ
นี่ก็ จะเริ่มตัดแล้ว
ของพี่จันหอมเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะตอ4เนี่ยจะตัด อีกวันไหนเนี่ยคะ
อีกสัก 2-3 วันนี่แหละค่ะ
2-3 วันจะตัดแล้วนะคะ
จ้า
ก็คือท่านผู้ชมคะที่นี่เนี่ยนะอำเภอบัวใหญ่ตรงพื้นที่ตรงเนี้ยยังเป็นการขึ้นแรงกันอยู่นะคะ
จ้าจ้า
ก็คือต้องไปตัดของเพื่อนบ้านก่อน
จ้าช่วยกันก่อน
แล้วก็พอถึงตาเราเพื่อน
ค่อยมาตัดเพื่อนมาตัดช่วยเรา
นี่เห็นนี่ไม่ค่อยอยากมาช่วยเลยเนี่ยรู้สึกมันจะสูงมากเลยค่ะ
มันหนัก เขาบอกว่าเหนื่อย <laughs> ก็บอกว่าทำไมอ้อยไม่เหมือนของเขาไม่เหมือนของเขาไงมันหนักเขาบอกเขาเหนื่อย
ค่ะ
แต่เขาก็ต้องมาช่วยเพราะว่าเราไปช่วยเขาแล้วจ้าเขาต้องมาช่วยเรา
ไปขึ้นแรงเขาแล้วใช่ไหมคะ นะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสังคมที่ยังรักใคร่กันนะคะ
จ้าช่วยกัน
แล้ววิธีการดูแลการฉีด O2 ของพี่จันหอมเนี่ยนะคะใครเป็นคนมาฉีดให้
แฟน
ไปมาฉีดให้นะคะแล้ววันนี้ไปไหน
จ้า แฟนไปตัดอ้อยช่วยเขา
อ๋อไปขึ้นแรงเขาก่อนค่ะเพราะของเราจะตัดแล้วเนาะ
ขึ้นแรงค่ะ ค่ะต้องไปช่วยเขาไว้ก่อน
ฉีดยังไง
ฉีดตอนเช้าค่ะ
ฉีดตอนเช้าแล้วฉีดกี่ครั้งคะเนี่ย
ว่า4 ครั้งแหละค่ะเพราะว่ามันแรงเราก็เลยฉีดบ่อยหน่อย
4 ครั้งนี่ถือว่าบ่อย บ่อยไหม
4 ครั้งนี้ก็ถือว่าบ่อยเนาะสำหรับคน
เพราะว่ามันสูงเร็วใช่ไหมคะเพราะพอสูงสูงนี้ก็ไม่เข้ากันแล้วเนาะ
มันสูง จ้านั่นแหละ
นะคะ แล้วเวียนหอมเนี่ยพอตัดปุ๊บนะคะ ฉีดตอนช่วงไหนบ้าง
ช่วงพอตัดปุ๊บพออ้อยมันกำลังจะงอกขึ้นมาใช่ไหม
ค่ะ
เป็นเราก็มาฉีดเลย
ตัดได้ตัดถึงเดือนไหม
ได้ประมาณ ไม่ถึงเนาะ
ค่ะ
นึกถึงเนี่ยเอาเดือนหนึ่งซะประมาณ 1 เดือน 1 เดือนเริ่มจะแตกหน่อ
ประมาณ เริ่มจะแตก แล้วก็เอามาฉีดหนึ่งครั้ง
จ้า
วิธีการผสม
ผสม
ใส่ถังอะไรคะถัง
ก็ใส่ถัง20 ลิตร
20 ลิตร
จ้าก็อย่างละ5 ซีซีผสมกันไปเลย
ค่ะก็
ฟาเบเจนฟาบก้าฟาเบน
อาหารเสริมตัวแรกเลยนะคะซึ่งตัวนี้ก็เป็น
จ้า
O2 Premium เนาะ
พรีเมียมจ้าดูทูพรีเมียม
5 ซีซี
จ้า
นะฮะ ฟาวก้าฟาวนินใส่รวมไว้หมดเลย
ใส่รวมกันไปหมดเลยอย่างละ
ฉีดไป
5จ้า
นะคะ แล้วก็ฉีดชุ่มไหม
ฉีดไม่ชุ่มเป็นละอองฉีดเป็นละอองปล่อยไปเลย
3 ไร่นี้ใช้หมดไปกี่ถังเนี่ย
ก็ไล่ละถังเนาะ
ไร่ละถัง
จ้า
3 ไร่หมดไปแค่3 ถัง
3 ถัง
สบายไหมคะอย่างเงี้ย
สบายค่ะ ไม่ต้องปิดปากไม่ต้องปิดจมูกสบายบางทีแฟนไม่อยู่ดิฉันก็มาฉีดเอง
ค่ะ โอ้แบกไหวเหรอคะ
แบบเราไม่เอาถังใหญ่เราถังแค่16 ลิตร
อ๋อเราใช้ถังเล็กเนาะนะคะเป็นผู้หญิงก็ใช้เล็กๆหน่อยนะคะ
ถังเล็ก ใช่ใช้ถังเล็ก
และพอฉีดครั้งแรกไปแล้วเนี่ยนะคะ กี่วันถึงมาฉีดใหม่ อีกรอบที่สอง
ประมาณ ถ้ามีเวลาก็20 วันถ้าไม่มีก็1 เดือน
ค่ะ ก็คือหมายถึงว่า20 วันเนี่ยมาฉีดก็ได้นะคะ
จ้ามาดูอีกจ้า
หรือถ้าเกิดไม่มีเวลาจริงเดือนนึงก็ต้องมาฉีด
จ้าเดือนหนึ่งก็ไม่ฉีดอีก
ค่ะสรุปแล้วก็คือรอบเนี้ยฉีดไป4 ครั้ง
จ้า4 ครั้งปล่อยไปเลย
แล้วก็ปล่อยมันอย่างเงี้ย แล้วก็ได้ข่าวว่าปี54เนี่ยนะคืออ้อยเนี่ยเป็นอ้อยปี54เนาะ
จ้า
ไอปี 55นะคะ
ปี 55
ปีที่แล้วที่ผ่านมามันแรงมากๆฝนก็ไม่มีแล้วร้อนมากเลย
ร้อนมาก
ค่ะขนาดว่าเห็นว่าปลูกข้าวก็ตายนะคะ
ตาย
ค่ะ
หญ้าขึ้นเต็มไปหมดเลย
แต่อ้อยเรา
อ้อยเราก็ไม่ตายเพราะว่า
ค่ะ
แล้ง ก็ดีกว่าข้าว
ดีกว่านะคะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะอย่างที่แนนถือไว้เนี่ยนะคะเป็นแค่ส่วนล่างนะคะของลำอ้อย ซึ่งเรา ขอพี่จันหอมเนี่ยตัดออกมาดูสักหนึ่งลำนะคะ เรียกว่าหนึ่งลำนะ
ค่ะ ค่ะ
คะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของลำต้นนะคะ ซึ่งเนี่ยในไร่อ้อยเนี่ยคือขนาดนี้เกือบทั้งหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็แกร่งมากค่ะท่านผู้ชมค่ะเรียกว่าเนี่ยเคาะเนี่ยดัง ไส้นี่ตันไหมคะ
ตันค่ะ
ซึ่งปกติพี่จันหอมคะไอ้ อ้อยเนี่ยใกล้จะตัดแบบนี้คือวันสองวันจะตัดแล้วไส้มันไม่เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะไม่เป็นอย่างนี้
มันจะเป็นไงคะถ้าที่เราไปตัดของเพื่อนบ้านมา
มันจะเป็นขาวๆบางทีมันจะเป็นแบบ ยังไงอะ
คือมันจะไม่ตันอย่างนี้
จะไม่ตัน
น้ำหนักมันก็เบาสิคะอย่างนั้น
ค่ะ
ถ้าเป็นแบบนี้ดีไหมพี่เนี่ยเห็นมัน
ดีถ้าเป็นแบบนี้ก็ตันก็น้ำหนักก็ดีเนาะ
ตันมากเลยอ่ะ ค่ะ ในอย่างที่เรานั่นมาเนี่ยนะฮะคือมันไม่มีไส้ขาวเลยนะมัน
ค่ะค่ะมันมีไส้ขาว
เป็นเหมือนแบบมีน้ำตาลอยู่ในนี้เต็มเลยเนาะ
จ้ะ
นะฮะ
น้ำหนักดี
แล้วก็น้ำหนักดีมากนะเคาะนี่ดังกองกอง
จ้ะจ้ะ
<laughs> โอ้โห นะฮะ แล้วก็อย่างนี้เกือบทั้งหมดเนี่ยพี่จันหอมคาดว่า ตอสีเนี่ยมันจะได้สักกี่ตัน
กะว่า คิดว่าจะได้เท่าเดิม
อ๋อสัก60 กว่าตันนี่ก็พอใจแล้วใช่ไหม
ค่ะค่ะประมาณ60 ตันก็พอ
ปกติ
ก็พอใจเพราะว่ามันแรงเนาะ
ค่ะ แรงมากนะฮะ
จะแรงมากเพราะว่า ของแปลงอื่นเขานี่ แบบปกติเขาเคยได้100ใช่ไหมปีนี้เขาไม่ถึง100เลยเขาได้ประมาณ80
ค่ะ
กว่าตัน
100
เขาลดไปตั้ง 10 กว่าตัน
เองฮะ กี่ไร่อะคะ
ของเขา
กี่ไร่ที่เขาได้100
ไปตั้ง
ตัน
บางคนก็10 กว่าไร่นะ
10 กว่าไร่
จ้ะ
ปีนี้ผลผลิตลดลงอีก
จะลดลงอีก
ค่ะแล้วที่พี่จันหอมเคยไปตัดของเพื่อนบ้านเนี่ยมีตอสีบ้างไหม
มี
แล้วเขาได้ผลผลิตดีไหม
บางทีเขาก็ลดบางทีเขาก็ไม่เป็นอย่างนี้เลยเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้โอทูเขาใช้แต่ปุ๋ย
ค่ะ อืม
เขาใช้แต่ปุ๋ยแล้วก็มันแรงอย่างนี้แหละ
ค่ะ
อันนี้ของเราแรงก็ยังเรามีอาหารเสริมช่วย
ค่ะ
ตรงนี้ถือว่าโอทูนี้เรา ช่วยได้เยอะ
ก็คือ
ของการเจริญเติบโต
ประหยัด ปุ๋ยด้วยนะคะ
ประหยัดปุ๋ยด้วย
ประหยัดแรงงานด้วยเพราะว่า
ใช่
เนี่ยค่ะที่เราดูแลอยู่นะตรงเนี้ย3 ไร่ก็ใช้แค่3 ถังถูกไหมคะ
จ้า 3 ถัง
3 ถังก็ฉีดแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
ฉีดแป๊บเดียว
นะคะไม่ถึงชั่วโมงมั้งคะ
ไม่ถึง
ค่ะแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเราประหยัดพลังงานประหยัดแรงงานนะคะและผลผลิตเราก็เพิ่มพอใจไหมพี่จันหอม
จ้า พอใจ พอใจที่ผลผลิตกับสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ
เราไม่ต้องไปใช้เคมีบางคนเกิด
ค่ะ
อ้อยมีปัญหาเรื่องแมลงเรื่องหนอนเรื่องอะไรเราต้องเขาต้องพึ่งเคมีใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เราต้องเอาฟาโวนินของเรานี่แหละฉีดไปเลยป้องกันมีไม่มีแล้วก็ป้องกันไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
มันก็ดี
แล้วมีปัญหาเรื่องหนอนกอหนอนอะไรกับเขาไหมคะ
ก็มีนิดหน่อยค่ะแต่เราต้องมีตัวนี้ช่วย
ค่ะ เอาฟาวนินช่วยเข้าไปช่วยได้แน่นอน
ฟาโวนินช่วยได้แน่นอน
ค่ะ
ค่ะ
เห็นไหมคะท่านผู้ชมคะนี่ก็คือคำยืนยันจากปากของเกษตรกรนะคะที่ใช้โอทูมาอย่างต่อเนื่องนะคะปีนี้ก็ปีที่3แล้วปีที่4เนาะ
ที่สี่
พออ้อยต่อ4 แล้วนะคะ
สี่ตัวสี่
วันนี้เนี่ยก็ทางรายการก็อยากให้พี่จันหอมเนี่ยนะได้ผลผลิตในอีก2 วันข้างหน้าได้รู้แน่นอนนะคะ
ได้ค่ะ
ให้ได้ผลผลิตมากกว่าเดิมนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตัดสินใจวันนี้นะคะใช้ผลิตภัณฑ์กับ O2 นะคะลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต เรียกว่า พิชิต รายได้ที่ดีกับโอทูนะคะ ตัดสินใจก่อนรวยก่อน ตัดสินใจช้าก็รวยช้าท่านผู้ชมโทรเข้ามาค่ะ วันนี้ ก็ต้องบอกว่าโอกาสหน้าเรายังมีแปลงเด็ดๆมาให้ผู้ชมได้ชมกันอีกค่ะ